ร่างกายของมนุษย์ที่ตายไปแล้ว แต่จิตยังไม่ตาย ดวงจิตแค่เปลี่ยนร่างใหม่ ต้องหากายใหม่มาแทนที่ เพื่อจะกำเนิดอีกครั้ง ดวงจิตที่ยังไม่ได้รับร่างใหม่ และบางส่วนก็ยังยึดติดอยู่ เป็นห้วงเวลาที่สามารถจะพบเจอ หรือว่าสื่อถึงคุณ มักจะมีผู้พบเจอ กับบางสิ่ง ที่เหนือความคาดหมาย ที่มนุษย์ยากที่จะเข้าใจ และรับรู้ได้ว่าสิ่งนี้มีอยู่จริง เส้นทางที่ดวงจิตจะได้พบเจอกับคุณ นั่นคือมีบุพกรรม มีบุญสัมพันธ์ ในรูปแบบไหนก็ตาม ที่ทำให้ตัวคุณเองได้ตื่นรู้ ไม่ว่าจะมาในลักษณะของ ดวงจิตที่เป็นญาติ หรือว่าเป็นคนที่เคยช่วยเหลือกัน ผู้ที่เคยอยู่ในชีวิตกัน และในคลิปนี้นะคะ ก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับดวงวิญญาณที่มาพูดให้คุณฟัง ให้ชื่อคลิปตอนที่ว่าตัดผมให้ผีนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปแล้วก็จะมาเป็นตอนอื่น ตัดผมให้ผีนี่ก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เธอเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ เป็นคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ เธอเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนต่อโลกนะคะ แล้วก็จิตใจดีมีเมตตามากๆ วันหนึ่งเธอได้มีครอบครัว แล้วก็ สร้างครอบครัวกับคนรัก มีหน้าที่การงานที่อยู่ในระดับที่ดีมาก จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ชีวิตเธอเปลี่ยนผัน นะงานเริ่มตกต่ำ อันเนื่องมาจากเธออาจจะไม่ได้ใส่ใจงานที่เธอรับผิดชอบกับสามี หรือว่าเป็นช่วงเคราะห์กรรมที่มันเป็นผลกระทบต่อครอบครัวเธอจริงๆ อันนี้ก็เป็นได้หลายลักษณะนะคะ เธอตัดสินใจไปพึ่งในส่วนของไสยศาสตร์ เพราะเธอก็ ชอบในเรื่องนี้อยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นับถือองค์เทพด้วยนะคะ ก็เลย ไปหาคนที่ทำพิธีกรรมในส่วนนี้ เพียงเพราะว่า เธอเข้าใจว่าถ้าไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการไปมู หรือว่าไสยศาสตร์ ในส่วนนี้อาจจะทำให้งานเธอ หรือว่าชีวิตเธอราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการเงินกับการงาน ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว เธอตัดสินใจไปหาคนที่ เพื่อนร่วมงานเธอแนะนำให้ไปนะคะ ซึ่งที่จริงเนี่ยเธอก็ไม่ได้อยากจะทำในส่วนนี้เธอคิดว่า ควรจะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น ให้มันเป็นเหตุผลนะคะให้มันเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องที่ควรจะทำก่อนมากกว่าไม่ควรจะพึ่งสิ่งนี้แต่เธอคิดว่า บางทีต้องลองดูนะด้วยความอยากลองของเธอเธอจึงตัดสินใจไปในสถานที่แห่งนั้นนะคะ คนที่ทำพิธีเนี่ยเขาก็ทักเธอมาก่อนเลยโดยที่ไม่ได้เจอเธอเลยว่า มีอะไรอยู่ในท้องของเธอ ซึ่งตอนนั้นเธอก็ตกใจเพราะว่าเหมือนกับเธอเป็นคนที่เรียกว่า เป็นโรคท้องมารนะทุกคนคงเคยได้ยินนะคะเหมือนเป็น คนที่ท้องเนี่ยมันจะป่อง เป็นช่วงพักๆแล้วก็จะแวบนะก็คือมันจะยุบหายไปประมาณนี้นะแต่มันเหมือนกับเป็นลมอยู่ในท้องอะไรประมาณนี้นะคะแต่ในทางไสยศาสตร์บางท่านก็จะบอกว่าเป็นท้องมารนะคะหรือว่าอาจจะมีพวกวิญญาณอาจจะมีพวก ที่มันเป็น สิ่งแปลกปลอมอยู่ในร่างกายเธอโดนทักนะคะ หลังจากนั้นเมื่อถึงคิวเธอนะคนทำพิธีนั้นก็ทักเธอว่า เธอ เป็นคนที่มีดวงวิญญาณติดตาม เยอะมากเขาทักเธอแบบนี้นะแล้วบอกว่ามันมีอยู่ดวงหนึ่ง วิญญาณดวงนั้นเนี่ยต้องการเอาชีวิตเธอ เขาถามเธอกลับว่าให้เธอลองสังเกตชีวิตว่ามันจะมีช่วงที่ลำบากมากๆแล้วก็เหมือนผีซ้ำด้ามพลอยอยู่เสมอ นะมันก็เผอิญว่ามันเป็นสิ่งที่ตรง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเธอ นะคะบอกว่าเธอเนี่ยไปทำอะไรผิดสักอย่างที่จะต้องมีการแก้ไขนะคะ และยังขู่เธออีกว่าถ้าเธอไม่ยอมทำตามที่เขาบอกเนี่ย ดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ย จะเอาให้ถึงชีวิตเลยแล้วตอนนี้นะดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ยก็อยู่บริเวณ ใกล้ๆบ้านเธอแต่ตอนเนี้ย ดวงวิญญาณดวงนั้นเนี่ยมาหาเขาที่นี่ไม่ได้เขาพูดแบบนี้กับเธอนะคะ ใจเธอเชื่อนะเพราะว่าเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คอยตามเธออยู่เสมอและทำให้ เธอเอะใจนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างตรงในสิ่งที่เขาทักแล้วตัวเองก็ เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะเป็นความรู้สึกที่เธอยิ่งเชื่อยิ่งปักใจต่อคนทำพิธีนะ เขาบอกว่าเขาจะทำให้ชีวิตเธอเนี่ยดีขึ้น ด้วยการที่จะปกปักรักษาเธอ แล้วก็ มันมีข้อแม้ว่าเธอจะต้องตัดเส้นผมของตัวเอง ให้วันเดือนปีเกิดของเธอนะแล้วก็บอกมาว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน เลขที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะเธอก็เชื่อทุกอย่างด้วยการเขียน วันเดือนปีเกิดของเธอแล้วบอกว่าบ้านเธออยู่ตรงไหน โดยที่ ในใจลึกๆของผู้หญิงคนนี้นะคะเธอก็ค่อนข้างที่จะอดคิดไม่ได้ว่า จะเอาเส้นผมไปทำอะไรเพราะว่าเส้นผมอ่ะ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเธอเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าสามารถจะรับ รู้ได้เลยว่าเป็นตัวของเธอถ้าเส้นผมของเธออยู่ที่ใครมันก็เหมือน DNA นะคะทุกคนเธอคิดว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็แค่เอะใจนะแต่ก็ยังไงก็ทำตามนะคะเธอก็ตัดสินใจ หยิบกรรไกรที่เขายื่นให้เนี่ย ตัดเส้นผมของเธอเขาบอกว่าต้องใช้เส้นผมสักประมาณหนึ่งก็ไม่เยอะนะคะ เธอตัดครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันตัดไม่เข้าคุณ กรรไกรมันดูคมมากนะแต่มันตัดแล้วมันตัดไม่เข้า ครั้งที่สองก็ไม่เข้า เธอก็เอะใจอ่ะแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าเธอเชื่อมั่น สิ่งที่เขาได้ทักเธอมากกว่าว่ามันอาจจะทำให้ชีวิตเธอดีกว่านี้เป็นอะไรที่เธอต้องลองเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนที่ชอบท้าทายชอบพิสูจน์อยากทดสอบว่าจริงหรือไม่นะคะโดยที่ไม่ ได้คิดไตร่ตรองให้ดีมากกว่านี้ครั้งที่สามเนี่ยเธอก็ตัดสินใจคือต้องตัดให้เข้าก็ตัดได้แต่ก็ตัดไม่เยอะนะคะแล้วก็ยื่นให้ผู้หญิงคนนั้นไปโดยที่คนทำพิธีคนนั้นเนี่ยเขาก็มองสีหน้าเธอแล้วว่า มันเหมือนกับเธอไม่อยากยินยอมเธอก็ได้พูดว่าการที่เอาเส้นผมของเธอไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เขาจะเอาเส้นผมไปไว้บนหิ้งบูชาจะให้เธอเนี่ยอยู่ดีกินดีนะคะให้เทพปกปักรักษา นะในยะของความเป็นจริงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะและคนทำพิธีนะคะก็ได้บอกเธออีกว่า คืนนี้กลับไปที่บ้านให้เธอนำธูปเนี่ย หนึ่งอย่างละหนึ่งดอก ปักไว้ตรงเขตบ้านเธอนะทั้ง4ทิศแล้วก็จุด แล้วให้พูดนะคะอันนี้ จะไม่บอกว่าให้พูดประโยคอะไรนะคะหรือว่าคาถาอะไรเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามไปที่บ้านปกปักรักษา แล้วก็ดูแลให้อยู่เย็นเป็นสุขให้งานให้โชคลาภให้การเงินดีขึ้นเขาบอกเธอแบบนี้นะคะเธอก็เชื่อ แล้วตัดผมให้เสร็จแล้วเนี่ยทำพิธีหรืออะไรเสร็จแล้วเธอก็กลับไปที่บ้านแล้วก็จุดธูปแบบที่เขาบอกแล้วก็ท่องคาถา นะ คืนสองคืนแรกที่เธอกลับไปเนี่ยเธอรู้สึกเย็นสบาย รู้สึกเหมือน มันสบายใจโล่งใจมากๆกว่าตอนที่เธอยังไม่ได้ทำพิธีนะคะ เธอก็รู้ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีอะไรประมาณนี้นะ พอทำไปได้สักอาทิตย์กว่าๆ เธอเริ่มรู้สึก เป็นกังวลถึงเส้นผมที่เธอได้ให้ไว้ ว่ามันอาจจะมีอะไรที่ผิดปกตินะคะ เธอก็เป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เธออาจจะ รู้สึกได้ว่าวันนั้นที่มันตัดไม่เข้าเนี่ย มันเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ปกป้องเธอ เขาไม่อยากให้เธอทำหรือไม่ ครูบาอาจารย์ หรือว่าคนที่ดูแลเทวดาประจำตัวของเธอ ไม่อยากให้เธอทำแบบนั้นหรือเปล่า มันถึงตัดยังไงก็ตัดไม่เข้านะคะ เธอโทรกลับไปถามคนทำพิธีว่า สรุปแล้วเนี่ย เส้นผมของเธอเนี่ย เอาไปใช้ทำอะไร นะ คนทำพิธีคนนั้นก็ได้ตอบเธอว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่ไม่ดี เขาแค่นำไปไว้บูชา นะ บูชาเป็นลักษณะของ อาจจะเป็นขันครูนะคะ ก็ไม่แน่ใจจะพูดประมาณนี้นะว่าจะทำให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น ไม่มีอะไรหรอก และอยู่เย็นเป็นสุขอยู่สบาย เธอให้ไปแล้วอะในใจเธอก็คิดว่ายังไงก็ต้องยอมรับสภาพนะคะ แต่ว่าโทรไปหายังรับอยู่ก็โอเคไม่เป็นไร อันนี้คือในใจเธอคิดนะคะ แต่พอมันผ่านมาได้สักปีนึงเนี่ย เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเธอมันไม่ได้ดีขึ้น มันกลับแย่ลงกว่าเดิม เท่านั้นยังไม่พอ เธอฝันเห็นดวงวิญญาณเยอะแยะมากมาย ที่พยายามจะเข้าหาเธอ หรือว่าอยู่กับเธอ สื่อกับเธอ ให้เธอทำในสิ่งที่ผิด เหมือนมาเกาะกินบุญ เหมือนมาพยายามที่จะทำให้ชีวิตเธอเนี่ย ไปต่อไม่ได้ โดยชนิดที่ดวงวิญญาณอาจจะไม่ได้อยากจะทำ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนถูกกระทำมา อันนี้เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกได้ ตัดสินใจ ไปปฏิบัติธรรมที่วัดนะคะ แล้วก็ ถามกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ก็ชี้แนะมาให้ทำแบบไหน เธอก็ลองทำดู แล้วเธอรู้ได้เลยว่าสิ่งที่เธอได้ทำไปในวันนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ ทุกวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าร่างกายของเธอเนี่ยอ่อนแอลง แล้วก็เหมือนกับคนที่ ปวดนู่นปวดนี่อยู่ตลอดเวลา ไปตรวจรักษายังไงก็เหมือนกับหา สาเหตุของโรคหรือว่าหาโรคไม่เจอ นะคะ เป็นในลักษณะนี้ เธอมีนิมิตอยู่วันหนึ่งที่ เธอนั่งสมาธิเป็นภาพของ เส้นผมของเธอที่เธอ นึกถึงเนี่ยมันเต็มไปด้วย ผงฝุ่นขยะแล้วก็มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในนั้นนะเต็มไปหมดเหมือนอยู่ในโคลนตมเหมือนอยู่กับ ในสถานที่ที่เน่าเหม็นในลักษณะนี้นะคะ เหมือนกับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เธอได้ให้ไปมันเป็นการที่ ทำให้จิตวิญญาณเหล่านั้นน่ะสามารถที่จะเกาะ บุญ หรือว่าสามารถที่จะสื่อ เพื่อที่จะทำอะไรกับเธอได้โดยตรงอันนี้เธอได้รับรู้มานะคะแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวงทุกวันนี้นะคะชีวิตเธอก็ยังไม่ดีขึ้นมากเลยนะคะยังรู้สึกว่า สิ่งพวกนี้ ยังอยู่กับเธออยู่เลยนะคะ หลายท่านคงเคยได้ยินว่าผู้หญิงผมหอมนะคะผู้หญิงที่มีผมหอมคือผู้หญิงที่มี จิตที่สื่อกับจิตวิญญาณได้แล้วก็เป็นคนที่มีแต้มบุญสูงที่จิตวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยจะอาศัยเพื่อแฝง นะในการที่จะพึ่งใบบุญในการที่จะติดตามอะไรในลักษณะนี้นะคะก็เป็นแบบนั้นนั่นเองการที่ เราเชื่อศรัทธาในสิ่งที่มันเหนือธรรมชาติแล้วไม่ได้ไตร่ตรองอันนี้มันเป็นผลมหันต์ให้กับชีวิตเราเนี่ยแล้วการสัมผัสจิตวิญญาณต่างๆที่มีผลต่อเรานะคะก็จิตวิญญาณเหล่านั้น หรือว่าคนทำพิธีคนนั้นก็อาจจะมีกรรมสัมพันธ์ที่จะต้องมาชดใช้ร่วมกันนะเธอก็ทำความเข้าใจอโหสิกรรมให้แล้วก็พยายามที่จะสร้างบุญเพื่อที่จะปลดปล่อยกรรมนี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะที่แพรตั้งใจเล่าให้คุณฟังนะคะขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าก็จะเป็นเรื่องตอนต่อไปที่เกี่ยวกับวิญญาณเช่นเดียวกันนะคะ